ไม่ ได้ไหม
ลองดูสิลองดูในนั้นโอเคไหมนี่ตาฉันปะ
ใช่
ไม่เข้านี่อายใช่ไหม อายมาก
เสียดายว่ะลูกขาวเลย
ไม่ กี่เปอร์อะ
มึงลูกขาวไม่มา
มาแล้ว
ตอนไหนดี โห
วางตรงกลาง
เราลูกลายใช่ปะ กูก็เล็งสีดำตลอดเลยนะ
เอาบอส
นี่ อ๋อลูกลาย
เห็นไหมใครๆก็เล่นสีดำ
ที่รักก็ต้องอันนี้
ตาต่อไปตาฉันนะ
อ๋อนี่
ยากเพราะมันยังไม่กระจาย ไม่งั้นต้องเสียสละ ไม่งั้นคุณต้องเสียสละ
ที่รักเอานี้ไหมเอานี้ไหมเราใช้อุปกรณ์หน่อย
อืม
อันนี้ไม่เอา
นี่นะ เฮ้ยทำไมที่รักมี
มึงเมื่อกี้นี้ดีกว่า ไอ้เมื่อกี้มันจะหักอ่ะมึง
นี่ไหมอย่างนี้ไหม
เอาเหรอ
อย่างนี้ นี่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่แบบว่าเมื่อกี้นี้มันจะเตี้ยกว่า
เดี๋ยวกูช่วยจับทำงาน
โอ้ยเหี้ย
โบโบโบ
โดนโดนโดนลูกอื่น โดนโดนลูกอื่นนะ
ไม่ถ้าจิ้มนี้มันกระแทกลงแกต้องประมาณนี้
มันจะเฉียงมันต้องมาทางนี้มันต้องมาทางนี้
ไม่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 ทาง ทางนี้เหรอวะ
เด้งเด้งเด้ง เฮ้ยไม่ลง
ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีกว่านะ
นี่
ทางนี้ทางนี้เอาปิด
เป็นนี่เลย
ยังดีกว่าฟาว
นี่เลย
โอเค
ใช่
โอ้ยจะลงไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรกระแทกไปก่อน
แค่ไปก่อนเหรอ
ถ้าเข้าก็ดี
ถ้าแตะลูกลายก่อนก็ฟาว
กระแทกไปก่อน
จริงปะ
ใช่
เอ้าห้ามแตะเหรอ
ห้าม
ห้ามแตะ
เราต้องโดนลูกเกี้ยงของตัวเองก่อนไง
โดน
ใช่
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะโดนลูกลายก่อน
อ๋อ
อ๋อ
แต่ก็ได้อยู่แหละไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นติ๊กต้องยิงให้มันแบบมาทางเนี้ย
นี่เลย ได้อยู่
อุ้ย
อุ้ยแต่ไม่โดนเลยนะเมื่อกี้ไม่โดนเลยนะ นี่ไงเพื่อนตรงนี้
OMG นะคะคุณน้าเล่นไม่เป็น
เห็นปะ
เอาเลยมึงเอาเลย
โอ้โห
เดี๋ยวมึงเจอ
แต่ละลูก
เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนแอลกู
เอาแซลมอนมาโชว์ด้วย โชว์
ว้ายไกลมาก สมมติว่า สมมติ ถ้าดีดไปแล้วให้มันกระจายได้ปะ
ได้แต่ต้องโดนลูกมึงเท่านั้น
ห้ามโดนลูก ระวังระวัง
ต้องโดนลูกของมึงเท่านั้น
อุ้ยเอาอันสั้นดีกว่า เอาไม้มา
ตาใครอ่ะตาใคร
เออเดี๋ยวสัตว์เอาไม้นี่ก่อน เป็นไม้สั้น อย่านะ มันจะได้ปะวะสั้นเกินด้วย เอออยากให้มันกระจายหมดมันชิดขอบอีก
อ่า
แอลเอาหน่อยเพื่อน
ตามพี่แอลตามพี่แอล
L L ต้องลูกนี้ปะ ลูกนี้ก็ได้ลูกนี้ก็ได้ ลูกแดงลูกแดง
แต่ละลูก
ยิงให้โดนยิงให้โดนลูกแก้ว
ลูกแดง ลูกแดงลูกแดงลูกแดง
ไอ้ยิงให้โดนลูกลาย
ว่าเหี้ย
อ่ะเฮียอ่ะเฮีย
อู้
ดูท่าทางแล้วจะไม่ค่อย
อาตามบอส
แหม
อุ้ยอันนั้นไง เข้าได้ไหมจะเข้าหรือเปล่า
ไม่เข้าอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเอามันกระจายตัวก่อนก็ได้ เกมนี้มันนานเนาะ
เช ไหนมากูเองปิ้นที่ยืมไม้หน่อย
นี่สีเหลืองนี่เพื่อน
ใช่ไงแต่ว่า
เฮ้ย
เอาบอสเอาเลย
โอ้ยมันทำไมล้อมรอบด้วยสีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออ
มึงดำไม่ได้
ดำไม่ได้นะ
โอเค
เก่งมาก
ต่อต่อ
เออ
แดงไหมแดงไหม
เออ พี่บอลใช่ปล่อย
ดำไม่ได้ก๊อปมาเลย
แล้วถ้าสมมติเหลืองแดงแล้วโดนดำไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่เป็นไร
โอเคแต่อย่าโดนดำเด็ดขาด มาตาพี่
แอลไป
พี่เอามา
กินได้เลยเหรอ
เมื่อกี้ไปตาหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้ ตีไปทีนะ ฝั่งนี้ ไม่ไม่เดาผิด
ให้เดา ปินจิน
เบี้ยสินแอลค่ะ
พี่
แล้วก็หัวหน้า
หัวหน้ากับลูกน้อง
กับลูกน้องเราเล่นด้วยกันตีกันอยู่
ไม่ตีสมานฉันท์
นี่ เออ
ตีกันทำเพี้ย
เอาบอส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 เร็วเร็ว
ฮะ
ไอ้เหี้ย
เออดูสีแล้วก็
ไกลๆเลยอะแต่ว่ามันจะโดนดำอะ
เดี๋ยวก็จะทำให้มันตรงนี้มันแตกตัวก่อนแล้วกันนะ
แต่ใจครึ่งนึงนะ
เฮ้ยเกือบถ้ามึงแรงกว่านั้นนะมันจะดัน
แดง
ตาใครตา
ตาพี่เอา
ที่รักมาเลย
อ่ะสลับบ้างสลับบ้าง
นี่จ้านี่จ้านี่จ้านี่ไง อ๋อจะเอาเหลืองเหรอ
ไหวไหมวะ
ได้
ลองดู
แต่อย่ากระแทก อ่าต่อไป
เออที่เราทำให้มันยิงยากอยู่
โอ้โห ก็ยิงอะไรก็ยิงอ่ะ
เก่งมาก เราต้องเก่งนิดนึง
ทำไมสีอันนี้มันเยอะจังเลยมันไม่เข้าสักทีเหรอ
อุ๊ย
อุ้ย
แรงมากแรงมาก
แล้วก็ไปแลกกับเขา
อ๋อ
ดูเข้าไปแค่ลูกเดียวเองอ่ะดีใจแล้ว
ลูกนี้เล่นยากลูกนี้เล่นยากว่ะตี
ว้ายว้าว
ไม่ฟาว ไม่ฟาว
ไม่เปล่าเพราะว่าเป็นลูกดำ
เออ
มาเพื่อน
แอลเอาไหม
ลงเลย
นี่เลยนี่เลยเพื่อน
และกูก็ทำไม่ลง
ลงสวยๆเลย
ว้า
ไม่ลง เห็นไหมไม่ลง
สั้นให้ซีเนี่ย
อุ๊ย
เฮ้ย
ลง
ลงอีกลูกหนึ่ง
แอลไหม
ต่อเลยมันกำลังมาแล้ว
สวยสวยสวย
อันนี้เพื่อนฟุกหรือว่าฝีมือ
ตี
ฝีมือ
นี่
ลูกส้มไหวแล้ว
ยิงไปไหนอ่ะ
ยิง
ลงเนี่ยไหวไม่ไหวก็อะไรก็ได้แทง
เอาส้มก็ได้
นี่ไงน้ำเงินก็ได้มั้ง
อันนี้
นี่ก็ได้นะ
เอาแต่งตัวก่อนก็ได้นะ
ใช่จะแทงทะลุไปนู่นเลยดีกว่า
ใช่แรงๆเลย
อีดอกเบี้ยวได้ไหม
เบี้ยว ได้
เอาเพื่อนได้ปะ
ได้ได้
ลงขาวลง
ไม่โดน
ไม่ลง แล้วกูเล่นไม่เก่งเลย แบบกูคู่กับแชมป์เก่านะ ตีเบียดอันไหม
มันอันใหญ่ไง
ความยาว อุ้ย
โอเค
ชนะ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 
เลิศเกินแดงแดงไหมเพื่อนแดงไหม
บอสสู้ๆ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ ทำไมเรา อยากเป็นเกมแรกที่ชนะบ้าง
แอลเร็ว
โอ้ยไม่เอามา
นี่นี่
เราก็เป็นคนใจดีซะด้วยสิ
ใช่
แต่คิวเนี่ย คืออยากได้มือเราไหม
ตะคริว ตะคริวรับประทาน
โอเคอยู่โอเคอูยู่โอเคอยู่
อู้ห อ่า อันนี้ก็ยังชั่ว
เฮ้ย
แต่ว่าสมมติว่าถ้าเราทำของเพื่อนลงอะทำไงอะ
เราก็ได้คะแนน
ป่า
เราได้คะแนนไหม
แล้วก็ไฟอ่ะฟาวด้วย
หมายถึงว่าเราได้คะแนนไหม
ไม่
ไม่ได้เราฟาว
เพื่อนได้ไงมันก็เก็บ
ตีมาตีเนี่ยตีดันให้กูลงด้วยไปด้วยกันไงเป็นเพื่อนกัน
ลูกให้
เอาแดง อุ้ยเราฟาว
เนี่ยมึงได้อะไรแบบนี้เนาะ
อุ้ยต้องลงแล้วนั่นแหละอีกนิดนึงอ่ะ ลงคู่ไปเลย
เอาหน่อยเร็ว
เร็วอันนี้เอาฟาวดิ
ได้ แต่ลูกแบบ
หรือถ้ามันดูว่ามันดูแววจะไม่ใกล้ลงเดี๋ยวให้กูตีไหม
นู่นนู่นนู่น นู่น
ได้
ไหนมานี่ดิ กูต้องฉลับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ให้มันโดนลูกอ่ะ
<laughs>
แพ้เหรอ
ถ้าไม่โดนลูกอ่ะฝ่าปะ
อุ้ย
เปล่า ติดมายิงดำลูก
ไปสิ
ยิงแดงแน่นอนใช่ อ่าโอเคโอเคใกล้เคียงใกล้เคียง
แอลเหลืองมึงทำลงแน่นอนมา
ติดลูกนี้อีกแล้วอ่ะ
หรืออันนี้ เหลือง
อันนี้ถ้าเป็นฉันอ่ะฉันจะเฉลี่ยตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้เข้าแล้วเอาเหลืองออก
หรือไม่ก็เรียงไล่ดันอย่างนี้ไปได้ปะ
เนี่ย
คิดว่าจะไหวปะ
ไหวที่เพื่อนกู
ดูเหมือน ไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่เป็นไรดีแล้วพอมันออกมา
มัน อ่า อ่า เราต้องชนอันไหนได้บ้างนะ
หรือว่า หรือว่าเพราะเรา
ทำไมเพื่อนล้อมรอบอะไรไม่รู้ไปหมดเลยอ่ะ
ชนะแล้วรอบหน้า
ตั้งการแล้วเหรอ ไกลมาก
อุ้ย
ไม่ฝ่า
เอาดิ กูเหรอ
ไม่นี่เพื่อนนี่เข้านี่
เออกูพยายามไอ้เหี้ย
ดูเลย
เบาไปเนาะเฉียงไปนิดนึง
นู่นไปไหม
ใช่เดี๋ยวไม่นู่น
อุ้ย เก่งมาก
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
เฮียตี
แม่นมากเลยนะเมื่อกี้
หรือว่านี่ปะ
อย่างเท่ ม่วง มึงต้องเขี่ยม่วงอ่ะมันไม่ได้แล้ว
ใช่
นี่ป่ะ
อุ้ย
ลืมไปว่ามันเป็นควาย
แอล ลูกนี้ลงแน่เอามาตั้งเลยเพื่อนรัก
มา
ตรงนั้นไหม
นี่ลูกนี้ก็ได้เออ
อ่ะ มาสิ
ให้กูเหรอ มึงสิมึงสิ
ไม่อยากรับผิดชอบ
เออ
อย่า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 
ไปเพื่อนไปต่อมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
reaction ตอน แฮ่ โอ้ยพี่ๆมากันหลายคนเลย
จริงเหรอ
ใช่ไหมใช่แก๊งเมื่อวานที่เจอบ้างไหมสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย